เอาในส่วนตัวของผมดีกว่านะครับ วันนี้ <coughs> ผมและ คณะกรรมการทีมงานได้ออกไปทำการไต่สวนเรื่องร้องเรียนนะครับ ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยม โรงพักพระพลาชัย2พระพลาชัย1พระพลาชัย2ครับ โอ้โห โรงพักพระพลาชัย1พระพลาชัย2นี่ สมัยอดีตเจริญรุ่งเรืองมากนะครับ สมัยเมื่อ50กว่าปีที่แล้วเนี่ย ใครอยู่โรงพักพระพลาชัยนี่ถือว่าสุดยอด ถือว่าสุดยอดนะครับ เป็นแหล่งเจริญนะครับ มันไม่มีที่จอดรถเลย <laughs> ตรงนั้นนะครับโรงพักพระพลาชัย2อยู่ตรงข้าม วัดนะครับผมขับรถไปถึงเมื่อเช้านี้ 9:30 น.ท่านผู้กำกับโรงพักพระพลาชัย2นะครับนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น49ท่านก็มารอต้อนรับเลยนะครับ ผมก็มองไปตรงข้าม เจอวัดใหญ่โต เจอวัดใหญ่โตเลยนะครับ วัดคณิกาผลเอ๊ะผมเห็นชื่อวัดแล้วผมก็สงสัย ทำไมชื่อวัดคณิกา วัดคณิกาครับ ผมก็ถาม เป็นความรู้นะครับว่า เอ้ยวัดอะไรวะทำไมชื่อวัดคณิกาผลคือคณิกานางคณิกาเนี่ยนะครับ ถ้าในสมัยโบราณเนี่ย นางคณิกาเนี่ยคือหญิงนางโรม นะครับหญิงนางโรม นะครับ หญิงนางโรม หญิงอาชีพพิเศษหญิงบริการนะครับ ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านคือหญิงหาเงินนะฮะหญิงหาเงินนะครับ ผมก็บอกเอ้ยทำไมคนมาเยอะจัง น้องเขาบอกว่าวัดนี้นะ เปิดให้คนเข้ามาสักการะทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ผมก็มีความสนใจนะครับว่า อ้าว และประวัติความเป็นมาอย่างไงนะครับ ก็ปรากฏว่า วัดนี้ สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะครับ เจ้าของเนี่ยคือย่าอะไรย่าแฟงมั้งครับย่าแฟงนะครับ ย่าแฟงเนี่ยท่านเป็นเจ้าของซ่องนางโลม นะครับ เป็นเจ้าของซ่องนางโลมนะครับ แล้วท่านก็มีจิตใจบุญสุนทานอยากจะสร้างวัดนะครับแต่วิธีการสร้างวัดของท่านเนี่ย ท่าน ใช้หักเงิน คือเงินของท่านด้วยส่วนใหญ่ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยหญิงนางโลมที่อยู่ในสำนักของท่านเนี่ยนะครับ ท่านก็หักเงินเช่นผู้ชายมาเที่ยวผู้หญิง คิดเงิน3 บาทอย่างนี้ ท่านก็หักบาทหนึ่งนะครับให้เอามาร่วมสร้างวัดด้วยนะครับ สมัยนั้น สำนัก ซ่องนางโลมนี่ยังถูกกฎหมายนะครับยังถูกกฎหมายนะครับ เหมือนโรงยาฝิ่นอย่างเงี้ยยังถูกกฎหมายนะครับ สำนักค้าประเวณีซ่องนางโลมนี่ก็ยังถูกกฎหมายนะครับ แต่ว่า เป็นที่รังเกียจของบรรดาเมียของผู้ชายทั้งหลายนะฮะ ก็ปรากฏว่าไอ้ผู้ชายเนี่ยมันก็แอบเมียไปเที่ยวกันนะครับ ไอ้หนุ่มมั่งผู้ชายมีเมียมั่งแอบไปเที่ยวซ่องนางโลมเนี่ยนะครับ ก็คิดดูหักแค่มาส่วนหนึ่งเอาเงินมาสร้างวัดได้นะครับ เขาก็เลยตั้ง ชื่อวัดนี้ว่าวัดใหม่ยายแฟงมั้งฮะนะฮะ แล้วพอสร้างวัดเสร็จนะครับ ย่าแฟงเนี่ย ก็ไปนิมนต์ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับสมเด็จโตนะครับ วัดระฆังเนี่ย มา สวด สมเด็จโตนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับพระสมเด็จโตนี่องค์หนึ่ง20-30 ล้านเลยนะครับ มาสวดนะครับวัดนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์พอย่าแฟงนี่ท่านสิ้นบุญไปนะครับท่านสิ้นบุญไปท่านเสียชีวิตไปนะครับ เขาก็เปลี่ยนนามน่าจะเป็นสมัยรัชกาลที่4นะครับ วัดใหม่ยายแฟงนี่ก็เปลี่ยนเป็น วัดอะไร คณิกาผลนะครับคือวัดนี้สร้างสำเร็จด้วยผลของนางคณิกาเนี่ยสร้างสำเร็จโดย เงินของหญิงนางโลม แปลกดีผมก็ถามเอ้าแล้วมีคนมากราบไหว้ไหมตำรวจบอกโอ้โหมากันเยอะเลยครับ มากันเยอะเลยครับ บอกเอ้าพวกไหนมาล่ะ ส่วนใหญ่เป็นหญิงอาชีพพิเศษหญิงทำงานกลางคืนนะครับไม่ว่าจะ หญิงที่อยู่สถานบริการอาบอบนวดอาบอบนาบ นะครับนักร้อง นะครับ หรือว่าอยู่ตามสถานบริการแอบกันเนี่ยนะครับ หรือพวกยืนข้างถนนเนี่ยก็จะมาขอ จุดธูป9ดอกไปขอกับย่าแฟงนี่นะครับ ขอให้โชคดีได้มีแขกได้มีเงินใช้นะครับ ก็คนก็มากันแต่คนจะเริ่มไปหนาแน่นเนี่ยประมาณ5 ทุ่มถึงตี 2ตี 3เลยครับ ตี 3เนี่ยสาวๆสวยๆจะเข้าไปที่วัดนี้ครับ ไปบนบานศาลกล่าวย่าแฟงนะครับ ใครที่ไร้คู่ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงครับที่จะเข้าไปไหว้ที่วัดนี้นะครับผู้ชายจะไม่ค่อยไปแล้วครับ มีผู้ชายไปขอก็มีนะครับ แต่นี้ที่ผมมาเล่าเนี่ยเรื่องวัดคณิกาผลเนี่ยมันมีอย่างนี้ครับมันมีปัญหาอย่างนี้ครับปรากฏว่าไอ้สน.พระพาชัย2เนี่ย มีผู้หญิงท่านหนึ่งไปบนกับย่าแฟงเขาไว้นะครับ ว่า อยากมีคู่ครอง อยากมีคู่ครองขอให้ผู้ชายมารักมาหลงนะครับ ปรากฏได้ผลครับ คำบนบานศาลกล่าวของผู้หญิงนี้ได้ผลครับ ได้ผัว4คนเลยครับดันไม่ได้ระบุจำนวนครับย่าแฟงก็ ดลบันดาลให้ผู้ชายมารักมาหลง เสน่ห์สาวนางนี้นะครับ แทนที่จะได้คนเดียวนะครับแทนที่จะไปขอว่าย่าหนูขอเนื้อคู่ที่รักหนูจริงนะครับใช้ชีวิตเป็นอยู่ด้วยกัน ผู้ชายมารักมาหลง4คนมันก็ตบก็ตีกันทีครับตอนนี้เรื่องถึงตำรวจนะครับ เรื่องถึงตำรวจ ไอ้ตำรวจก็เป็นคนกลาง ไอ้ผู้ชายก็มาตบมาตีกันมาทุ่มเทให้กับผู้หญิงนี่นะครับ ตำรวจก็ถามว่าอ้าว แล้วทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ผู้หญิงก็ปฏิเสธครับโน่นโยนผิดไปให้ย่าแฟงเลย หนูได้แต่ไปขอย่าแฟง ย่าแฟงดลบันดาลให้ผู้ชายมารักมาหลงหนู4คนเลยโน่นมันโยนความผิดไปให้ย่าแฟงนะครับ รูปปั้นย่าแฟงท่านไม่รู้เรื่องเลยท่านอยู่หลังโบสถ์นะแล้วมึงไปไหว้อะมึงแรดเองอะไอ้ห่าเอาผัวตั้ง4คนนะครับ ผู้ชายมันก็ฟัดกันดินะครับ ขนาดแย่งนางสีดาเนี่ยทศกัณฐ์กับพระรามยังลบกันเลย นี่มึงดันไปบนนะครับ ไม่รู้มันแอบพูดในใจว่าขอผัวที4คนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ใครที่ยังไร้คู่ก็ไปไหว้ วัดคณิกาผลนะครับไปบนย่าแฟงขอให้ได้คู่แต่อย่าลืมบอกนะครับว่าขอให้ได้สามีเพียงคนเดียวครับ นะครับ คำถามค้างครับคำถามค้างนะฮะ เดี๋ยวนะครับคำถามค้าง ก็ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับวัดที่เปิดให้ปกติตอนเย็นนี่เขาก็ปิดแล้ว ปิด ไม่ให้ ประชาชนเข้าไปแล้ววัดส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็เพิ่งไปเห็นวันนี้ครับ ที่ตรงข้ามโรงพักพระพาชัย2นะครับแล้วก็ไปเจอ น้องอีกคนหนึ่งนะครับเคยอยู่ด้วยภาค7นะครับเป็นนายเวรของพี่สุชัยนะครับเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น50เป็น ผู้กำกับโรงพักพระพาชัย1นะครับน้องเขาน่ารักนะครับแล้วผมชื่นชมผู้กำกับทักพาชัย1พระพาชัย2สองท่านเลยนะ เป็นระดับผู้กำกับที่พก อาวุธปืนติดตัวพร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลาเลยนะครับปกติพอเป็นระดับผู้กำกับมันก็ขี้เกียจพกปืนกันแล้วครับ มันมีลูกน้องเยอะนะลูกน้อง 300-400 คนนะครับ แต่เราบอกว่าเวลาเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้อาชญากรรมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วมันก็ไม่รู้แล้วเราชั้นยศอะไรมันเห็นเครื่องแบบตำรวจแม่งก็ยิงใส่เราก่อนนะ ก็จะได้ต่อ